สวัสดีครับพี่น้องคริสเตียนในสารธรรม Kaem Ling และก็พี่น้องที่ เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะครับ กับเฝ้าเดี่ยวกับอาจารย์โสพลในวันนี้ครับ อยากให้พี่น้องใช้เวลาสงบอธิษฐาน เป็นการส่วนตัวของท่านนะครับผมอยากเชิญชวนให้หยุดเทปไว้สักช่วงหนึ่งนะครับนะอธิษฐานจนกระทั่งเราได้สงบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าได้พูดคุยได้ อธิษฐานสรรเสริญหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับนะจนเราพอใจแล้วก็ค่อยกลับมาเปิดเทปดูอีกทีหนึ่ง แต่ทางผมจะทำเทปหยุดไว้พักเดียวแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูพระคัมภีร์ด้วยกัน พี่น้องครับวันนี้เรายังอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่136นะครับวันนี้จะอยู่ในข้อ10นะครับนะจนกระทั่งถึงข้อ15นะครับ พี่น้องครับเมื่อเราอ่านพระธรรมสดุดีบทที่136เนี่ยเรา เห็นเพลงสร้อยนะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจเป็นสร้อยของทุกๆข้อนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันนะครับนะให้พี่น้องสงบใจตั้งใจฟังนะครับผมจะอ่านไม่เร็วนะครับ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงสังหารบรรดาลูกหัวปีของอียิปต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงนำอิสราเอลออกมาจากท่ามกลางคนอียิปต์ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยพระหัตถ์เข้มแข็งและพระกรที่เหยียดออก เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ จงขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงแยกทะเลแดงออกจากกัน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ และทรงให้อิสราเอลผ่านไปท่ามกลางทะเลนั้น เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ แต่ทรงคว่ำฟาโรห์และกองทัพของท่านในทะเลแดงเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับในพระธรรมสดุดี136เนี่ย นะผู้เขียนเนี่ยก็จะมีสร้อยแบบนี้ทุกข้อเลยนะครับนะตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อ26ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายพูดถึงพระราชกิจของพระเจ้าที่ทรงกระทำแล้วก็เราได้พูดถึงในวันแรกข้อ1ถึงข้อ4นะครับนะว่าพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าผู้ประเสริฐและเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะครับและจากนั้นเราก็มาพูดกันถึงข้อ5จนถึงข้อ9นะครับก็พูดถึงเรื่องการที่พระเจ้าทรงเป็นผู้สร้างฟ้าสวรรค์อย่างวิเศษอย่างยอดเยี่ยมอย่างดีที่สุดเลยให้พวกเราได้อย่าง ได้พวกเราได้มีโอกาสใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในขณะที่อยู่ในโลกนี้นะครับแล้ววันนี้นะครับอิสราเอลเขาก็ผู้เขียนสดุดีก็อยู่ในประเทศอิสราเอลเขาก็บรรยายถึงการที่พระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยให้พวกเขาออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์ได้อย่างไร นะครับอิสราเอลนั้นเข้าไปในอียิปต์ก็เพราะเหตุว่า โยเซฟนะครับถูกขายไปเป็นทาสที่นั่นแล้วก็โยเซฟเองก็ได้ ช่วยอียิปต์ให้รอดพ้นจากการ กันดารอาหารที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดให้เกิดขึ้นทั้งหมด7ปีด้วยกันมีความอุดมสมบูรณ์7ปีแล้วก็จากนั้นก็มีการกันดารอาหาร7ปีโยเซฟก็เป็นคนแก้ฝันให้ฟาโรห์แล้วก็ช่วยให้ประเทศอียิปต์นั้น ร่ำรวยมากเพราะว่าคนทั่วโลกเลยครับไปซื้ออาหารที่อียิปต์นะครับเพราะอียิปต์ก็ตุนอาหารไว้เยอะในช่วงที่มีความอุดมสมบูรณ์โยเซฟก็ไปช่วยทำสิ่งดีนั้นไว้แต่กษัตริย์องค์ใหม่ที่ขึ้นมาก็ลืมครับไม่รู้จักโยเซฟแล้วจากนั้นเขาก็ข่มเหงคนอิสราเอลโดยจับคนอิสราเอลนั้นมาเป็นทาสซึ่งตรงกันกับที่พระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ29เตือนนะครับบอกว่าอย่าวางแผนปองร้ายเพื่อนบ้านของเจ้าผู้อาศัยอยู่ข้างๆเจ้าอย่างไว้วางใจ อิสราเอลนั้นไม่ได้มีท่าทีเลยครับที่จะเล่นงานอียิปต์แต่ว่าพวกเขาก็อาศัยอยู่ที่นั่นแล้วก็ ใช้ชีวิตเพื่อ ประเทศของอียิปต์ด้วยนะครับทำการงานต่างๆแต่คนอียิปต์นั้น ได้เกลียดชังแล้วก็กลัวครับว่าอิสราเอลจะกบฏแล้วก็ขึ้นมาทำสงครามกับพวกเขาแล้วก็ ขนกันหนีออกไปนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาจึงเล่นงานจับพวกอิสราเอลนี้มาเป็นทาส จับมาเป็นทาสแล้วยังไม่พอครับอิสราเอลแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจับให้บอกให้ คนที่ทำนางผดุงครรภ์คนยิวนะครับนะเพราะอียิปต์ไม่รังเกียจไม่ยอมเข้าไปช่วยนะครับนางผดุงครรภ์ยิวบอกว่าเธอต้องฆ่าลูกที่ออกมาถ้าเป็นชายเธอฆ่าเลยถ้าเป็นหญิงนะก็ปล่อยให้มีชีวิตอยู่ แต่ไม่สำเร็จครับนะต่อมาก็เลยเอาเด็กเนี่ยนะครับนะ ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ไปจับเด็กโยนทิ้งแม่น้ำไนล์เลยนะครับนะหลายคนก็พยายามที่จะ รักษาลูกตัวเองไว้แต่รักษาไม่ได้ครับเนาะจนกระทั่งมาถึงโมเสสพระเจ้าทรงปกปักรักษาท่านให้ท่านสามารถที่จะเรียกว่าอะไรครับรอดชีวิตมาได้แล้วในที่สุดนำคนอิสราเอลออกมาจากอียิปต์แต่ว่าพระเจ้าก็เตือน อียิปต์หลายครั้งให้ปล่อยแต่คนอียิปต์ไม่ยอมครับในที่สุดพระเจ้าต้องสังหารบุตรหัวปีของอียิปต์ แล้วก็คนอียิปต์ถึงได้ปล่อยอิสราเอลออกมาเพราะฉะนั้นเขาจึงรู้สึกขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทำสิ่งนั้นให้คนอียิปต์ได้เกรงกลัวพระเจ้าแล้วก็ยอมให้พวกเขาออกมาจากอียิปต์นะครับแล้วก็นำอิสราเอลมานะครับนะออกมานะครับนะแล้วก็ด้วยพระหัตถ์เข้มแข็งที่พระเจ้าต้องเหยียดออกนะครับนะ ให้ภัยพิบัติ10 ครั้งเกิดขึ้นจนครั้งสุดท้ายก็ให้บุตรหัวปีของคนอียิปต์ต้องเสียชีวิตนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นเมื่อ คนอียิปต์ปล่อยอิสราเอลมาแล้วก็เกิดกลับใจครับเนาะก็เลยส่งกองทัพใหญ่มาหวังว่าจะพาคนอิสราเอลบังคับพวกเขากลับไปเพราะตัวเองมีอาวุธตัวเองมีกองทัพนะครับนะก็แต่ว่าพระเจ้ากลับแยกทะเลแดงออกนะครับแล้วก็พวกอิสราเอลเนี่ยก็ได้ข้ามทะเลแดงไปแต่กษัตริย์ฟาโรห์กับทหารของพวกเขานะครับนะก็ฟาโรห์ก็สั่งให้ตามไปนะครับนะเพราะฉะนั้นพวกเขาก็ทำไมครับจมลงกลางทะเลนั้นทะเลก็ปิดเสียอิสราเอลก็ข้ามไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะพี่น้องครับในสิ่งนี้เนี่ยผมก็คิดว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เมื่อใคร่ครวญเนี่ยเราก็เห็นว่าเราจะต้องทำดีกับเพื่อนบ้านนะครับนะอย่าทำอย่างที่ผมอ่านในสุภาษิตเตือนเรานะครับว่าอย่าเล่นงานเพื่อนบ้านที่เขา อยู่อย่างไว้วางใจกับเราเราจะต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันและกันนะครับให้ความรักและก็ให้ความเอาใจใส่กับเช่นเดียวกันครับทุกคนที่เราไม่ควรจะหาทางเล่นงานเขานะครับประการที่2เนี่ยก็คือว่าถ้าเราเป็นคนที่ถูกเล่นงานก็ให้ไว้วางใจพระเจ้าครับเวลานี้เราเจอสถานการณ์โควิดนะก็อธิษฐานครับไว้วางใจพระเจ้าพระเจ้าจะปกปักรักษาเราให้ปลอดภัยจากโควิดตรงนี้นะครับนะแต่ขณะเดียวกันครับเราก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะครับนะเชื่อวางใจในพระเจ้าเราก็ต้องลงมือทำนะครับใส่แมสอย่างระมัดระวังนะครับนะไปไหนมาไหนก็อย่าไปชุมนุมกันอย่าไป เรียกว่าอะไรครับสังสรรค์เฮฮากันจนกระทั่งติดโควิดกันไปได้นะครับนะเหมือนที่โบสถ์เนี่ยเราก็ต้องหยุดการนมัสการที่โบสถ์ไปนะครับต้องใช้ออนไลน์พวกเราก็ออนไลน์กันนะครับผมยังจำบรรยากาศที่เราอยู่ด้วยกันแล้วก็เฮฮาคุยกัน รักใคร่กลมเกลียวกันเห็นหน้าเห็นตากันตอนที่ยังไม่มีโควิดมานะครับตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์นี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีครับนั้นหนุนใจครับพี่น้องฉีดวัคซีนได้ฉีดครับนะเพื่อป้องกันครับเพราะว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักจริงๆแล้วก็ขณะเดียวกันก็ใส่หน้ากากนะครับป้องกันให้ดีครับนะขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรามีวัคซีนที่ไหนไปฉีดไม่ต้องเลือกยี่ห้อครับฉีดไปก่อนครับเอาภูมิคุ้มกันมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวมีเข็ม2แล้วก็ถ้าจะต้องอาจจะต้องมีเข็ม3สำหรับบางคนตามมาก็ ดีกว่าที่เราจะเจอแล้วก็ติดโควิดกันนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าขอบคุณสำหรับพระคำบทนี้สอนเรารักเพื่อนบ้านขณะเดียวกันก็เมื่อโดนข่มเหงก็ไม่ต้องกลัวไว้วางใจพระเจ้าพระเจ้าจะดูแลเราแม้แต่โควิดก็เช่นกันเราจะก้าวผ่านไปด้วยพระคุณของพระเจ้าได้ให้เราระมัดระวังและควบคุมการใช้ชีวิตแล้วก็การป้องกันสุขภาพของเราตามที่เรามีความรู้ทางการแพทย์ขอพระคุณของพระเจ้าทรงวางใจแล้วก็ทรงช่วยเราเมตตาและสอนเราวางใจในพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับ